สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้มีรถตัก WA 380 รุ่น 8 เข้าใหม่ 1 คันครับ เป็นเจ้าโคมัสึครับ ของ รุ่นโคมัสึครับ WA 380 รุ่น 8 นะครับ ขนาดบุ้งกีตักนะครับ ตัวนี้3คิวครึ่งนะครับ นี่สภาพบุ้งกีสวยมากครับตัวนี้ ตัวนะครับสภาพสีสันเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้แต่งสีนะครับ ระบบไฮดรอลิกต่างๆนะครับ แห้งดีนะครับ ขนาดยางตัวนี้ติดรถนะครับ เบอร์ 23.5 25 นะครับ เป็นรถปี 2017 นะครับเอออนรุ่นใหม่สวยเลยตัวนี้ สีเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้แต่งสี ชมเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบครับ นี่สีสันเดิมๆนะครับพัดลมหลังแรงมากลมแรง ดูเครื่องฝั่งครับ อันนี้เป็นฝั่งทางด้านเทอร์โบนะครับ เครื่องเกียร์ดีครับนี่สภาพแห้งๆจอดนี่ไม่มีอะไรหยดเลยนะครับแห้งเลยนะเดี๋ยวชมภายในนะครับ นี่ครับ สภาพสีสันเดิมๆเบาะผ้าเบาะเดิมเลยครับ นี่ มีกล้องหลังด้วยครับ นี่เราต้องลองขับ ปั๊มยกไวมากครับ ระบบเกียร์4 speed นะครับ เดินหน้า4ถอยหลัง4นะ โอเค control คู่นะครับ ตัวนี้มี shift ผลักเดินหน้าถอยหลังอัตโนมัติด้วยนะครับ น่าใช้มากๆเลยนะ ราคาไม่แพงครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับเบอร์ 0957859314 นะครับ หรือว่า add ไลน์ต้อมนะครับ @tom55 นะครับ แอดใส่ at ด้วยนะครับ ถ้าชอบคนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝาก WA 380 รุ่น 8 ไว้ด้วยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย